สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชฌาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหนตุจงเป็นสุข อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
เสสังน้ำเสสังมังคลา
เสสังมังคลายาจามะเสสังมังคลายาจามะเสสังมังคลายาจามะสา
สาธุ
ธุ
อ้าวใส่บาตรบัดนี้ นิมนต์บิณ